ทั้งซีฟานแน่แล้วก็าไก่ปลานกนกขอก่าเจ้าอย่าดูถูกขอยมันอันนั้นได้เลยค่ะเลือกเอาแต่ตัวผู้เนี้ยตัวแม่นะเก็บใบอือคือตัวแม่มันว่ไปปั้นแล้วปแล้วเลยเอาแล้วแลวพี่จาเป็นเอากรมูมูได้ปั้นได้ดลยนะตัวที่ยิ่งมากบอกเอา แม่งแม่งแม่งมามห้ยมามหมยโบไก่ปั้นแล้วเลยเอาคนมูโบไ่ได้โบไก่ดิพอเนอะเอาแบเราขึ้นมาดำหวยนี่ดำใจห่วยละช่วงได้ผ่านกันโอ้ยถ่ายแต่ตอนได้ตอนมาเฮ็ดคัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับบได้ถ่ายชํำทุกคนเลยอกไก่ว่าชิคกินฮอตคีปั้นคันบอบบอนได้ครับคลิปนักรบไปแล้ว เสียได้เสียได้คลิปนี้ก็จะได้ลงซาเนี่ยอาจจะบนด้ลงกับบนบนในใจนะเพราะว่าโทรศัพท์เฮามันเพล่ะกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสส่ส่งบะวณนะทุกคนมันนี้กะเป็นมือสุดท้ายที่เฮาจะอยู่ในป่านี่นะแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สองโทรศัพท์เฮามัน บฮับคลิปที่เฮาถ่ายมาแต,แต่ขึ้นมานะมันบัฮับเลยทุกคนเลยคลิปได้ฟ้านคลิปได้นกได้นูอย่งง้ก็บมีนึงแหละทุกคนมาดิมีแต่ของทีมงานนะของเฮากันนี่แหละคลิปที่เฮาถ่ายไว้กันโทรศัพท์มันก็อยยกว่าพ่อทิมแล้วนะ <c oughs> ไฟที่เฮาถ่ายมาทั้งหมดนะั่นนะ นี่มันเป็นไปนี่ทุกคนมันบ่มียังเลยนะแล้วอยับไปไกลแหงเพ้นนะนี่อันนี้เป็นคลิปที่เราเดินทางขึ้นป่าแหละวนะี ตัวตวที่มันแล้วแลลวพันยังยังเห็นอยู่โตที่หาคัวคัวฟันเนี่ยโบเห็นเลยนะมเสาวนี่ก็ย่องไก่เจอมูวางแรงนี่แต่ว่าบบได้ทุกคนได้แต่ได้แต่รุ่นทายมากคับโบเห็นแหละทุกคนโท,ท,ทรศัพท์มีปัญหาแล้วจะได้กับคลิปนี้วิดีโอนี้เราจะพาทุกคนลงไป ผมแหละเราใช้กุ๊กมาให้นะมัวน,นี้เขาพาันเน็ลงไปกับพันหนวดกระมนันเด้นะนีผลงานถังซีนฟ้านแน่แล้วก็่าไก่ปลา,ปานุกนุกขอนะ่ะกินแล้ว ีมนยังนอนอยู่ใกล้ชิฮอดฮามงละเดี๋ยว่ฮามงเขาก็ไปแล้วทุกคนทุกคนมาเนี่เดี๋ยวเฮาจะพาทุกคนเลาะลงไปทางหุบเหวตัวพุ่นละบัเสือนะมีคนบัเสือทุกคนไปไปเบิ่งน้ำกันมาเนี่ยจะมานหรือบวัามานเป็นมือสุดท้ายเด้อพี่น้องเลยมือสุดท้ายที่เฮาจะอยู่ในป่านี้แล้วเวฮาก็จะเดินทางกลับน,นะ 难受多了太多。来 กระหอกสองตัวไก่คว้ามันขึ้นมาแถวนี้มาเลยมาเจอกระหอกบินไปเลยข้อเข่าทุกคนข้อเข่าแล้วออกแล้วข้างข้าง ตกลงแล้วแต่ว่โบย่ทุกคนเนะ่ยมันตกแล้วมันนานจะไปได้แล้วนี่ต่ชิลเลาะมือแลวบนะ่เนี่ยโอ้ สูงสั้นนะทุกคนแต่ว่าไปเมื่อวานเนี่ยโบนับอันนี้โอ้เสียดายเลยคลิปเฮาถ่ายไว้พอเชเดรลงบ่ได้ลงแล้วคลิปมันบ่เห็นนะทุกคนโทรศัพท์มันมีปัญหาคลิปนี้กะเชเดรลงสาเนจังน้อยที่พักเลยทุกคนเฮ้ยช่วย,ววยปืนกาโบเมน บอกให้ตั้งให้ตั้งก็ไปตั้งก็หอกเข่าบักลายหนึ่งยิงบัตรถือเองทั้งไก่ป่าไก่ขวาใส่ได้ยังเจ้าคือมียิงไกลควาโอ้ยลีอยู่เทิงมันอยู่ลุ่มอยู่ห้องบัลลพัดก่อนบัลลพัดบินออกไก่ป่าพัดเข้าทางหลังเว้ปืนก็บอได้ได้ยังเจ้ายิงไกบัถือถือนี่ปืนยิงหมูวันยิงไก่ อปืนใช่พันนวดเด้ยิงไก่เด้ไก่ตัวนึงเด็กไก่ตัวหนึ่งนี่ใส่ในพันใหญ่ด้วยเถอะฮะได้นกตัวหนึ่งได้นกในพันใหญ่นกยิงกระโหลกชาวบ้านไม่ถืออืมและปืนยิงหมูเป็นยิงกระโหลกบ่หอชัดน้อยเลยชัดน้อยไปแล้วก็มาให้กับมาแล้วไปไก่ bên này có họ khảo lái bao cùng hay này mình chụp bị chắc phải này ô nó bạo lột nèo mi là mắc lẽ này rồi มาแล้วไก่ช er ่วงเม่นบวไก่ช่วงบหมี่ดูมือน้อยดูมืดอื่นเอามาาสายงมือชอบมืดจี่ปฮอนขาพีุ่กมนุกเลยไอโบต้มเลยโอ๊ยขาดปลาเทีมคนละเล้งแล้ว อันนี้ผู้มักพักเทียมเนื้อได้ชวนตรวหนอดับปูใส่ปักเทียมผมเป็นวศูนย์ขันตามตำราบรรนาคือคืออบเนี่ยขันตามตำรามันกับปูใส่บมกเพชรแต่ว่าเขาผลใส่บมกเพชรเขาผลขั้งเสียบมานะเขาบูใส่เลยผลคักเพราะว่าเป็นว่าคลองแซ่บแล้วแต่ผู้มักสมนวนเขาอยากกินอบเขาอยากใส่มักเพชรกะเรื่องของเฮามันเป็นอบของเฮาก็แล้วอยากใส่ปักเทียมกะ เข้ามักเร็วนี่มันบ่มีสูตรตายโตวไปไม่ไปเอาผสมนะบอนบ่หูบ่อนเอาหน่อ่หอันนี้ก็โชเลกันบ่เลือกสูตรอาหารทุกคนแว่าทหมดทงม้ลก็ขึ้นอยู่กับข้ามักแมนทั้งหมดก็อยู่กับข้ามักคันข้ามักแล้วเ้าวก็ใสาได้นะคันเ้าบ่มักแหละเอาได้แหละคันข้าามัก มักไม่คือดีคนได้คนได้อันนี้ได้ะสูตรนี้ได้ใส่ยังแน่ปิ่งนี่โอ้ใส่นี่่ใสเกลือนี่เกลือขัดยิ่งเฮ้ยเชฟก้อนละชื่อก้อนนี้ปิ่งบมู้่าปิ่งนี่ปิ่งนี่กัดสูตรมันกัดใส่เกลือปิ่งนัวขัดใส่แต่เกียรก็ได้หรือว่าโบส่ก็ได้อยู่ในนี้ขัดเกลือแล้วโอ้ยขัดเกลือแล้วเลยไปได้กินเลยนะเจ้าลาวอยู่เลยโอ้ยนั่นน่ะเป็นดุดนั่น ุ่ต้องมาอยู่แทนี่คนก็หอกกรแตเพียบเลยทุกคนเออยดับรูดดับ่วนเฮากับอเสียดายทุกคนคลิปที่ถ่ายใบสองหมื่น่ะอ่าบ่มีก็มีแต่ผู้และคลิปทีมงานนะช่วงได้ผ่านกับโอ้ยถ่ายแต่ตอนได้ตอนมาเฮ็ดครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับไบ้ิทายช้ำทุกคนเอ้ยบากไกลว่าชิกินฮอตขคี้มันคันบ่บอนได้กรับ คลิปน่ากรลบไปแล้วเสียดายเสียดายคลิปนี้ก็จสได้ลงซาเน่อาจจะอา่าบนได้ลงกับบนบนในใจนะเพรา,พาะว่าโทรศัพท์เฮามันเพล่ะโ้นะสมรีเซ็ตเกง่งนกเป่าปใส่มหม้อใส่ไก่นะใส่เลย เห็นดีว่าบังใส่ในกระโปงหรอวะเดี๋ยวะนิกนึงไหมนี่มานนิกนึงไหมมีบวงบวงเห็นว่าฝนฝนรวยรวยอยู่อ่ะต้องมีแต่ผักบัวคือผู้ชายผักหอมน้ำนี่อันนนั้แหละผักหอมยืนตรงกันนั่นแหละผักบัวหอมยินกันนั่นแหละน่ากินแล้วนะทุกคนแกงไก่ ไปหาพักกินกับหลบับพัก,กหาเก็บเอาพักน้ำป่านี่แหละทุกคนพักจากธรรมศาสตร์พี่น้องอยู่ในป่านี่พักทุกอย่างนี่เกือบต้นใหม่ทุกอย่างนี่เกือบว่ากินได้พ่ลทุกคนน,นี่พักกันอร่ง่ามงรมอไดล อ่อนงามๆเลยด้ทุกคนกินกับลาบผักจากธรรมศาสตร์นะบัวตองสื้อไผ่โอ้โขกนะแหงดกมันกำลังออกใบอ่อนๆก่อ หางเอาไปนนัเลยะลวะพอละบ่เนี่ะไปใกล้มากแล้วบ่ Nè bao cài Đây ăn Đây mán như bò mua ăn này Gui Bơm lì lạ là bố mì ăn đội này hả ừ. Bố thuộc cục à. tê tao bọt Bố Bố chưa ở năm thay bạc phu hả này hả มวันนี้เพิ่นก็ซื้อเอาสองโตอะไรกระแตมื่อนี้โอ้โถ่ทุกเจ้าเจ้าอย่าดูถูกคอยมันอันนั้นได้ไอ้เนี่ยเลือกเอาแต่โตัวผู้นั่นเนี่ยตัวแม่นะเก็บไปเออเป็นตัวแม่มันวะก็คอยอันเดียวกงคอยตะปู้ของเจ้าเออตะปู้ของเจ้าอันนี้วิเต้กงคอยมัน จับเก่าเลยเนาะกระแตถูกก่อนเจ้าวันกรแน่มีเห็ดคู่จะเม็ดตัวเก่าตัวเก่ากันจ้าก่อนกันเงินบอกว่าเจ้าวันได้ตัวเก่าแล้วเนี่ยตัวเก่าแล้วมาไทยกำลังมาไกลเนาะกระหอกตัวเก่ากับกระแตเห็ดชอบคลิปพูดเรื่องโตกลงมาผมว่าอันนี้เข่าซ้ำโตเลยเข่าผมเบิ่งเนาะตำรวนตรงต้นบุญมันตาบอดบ่เนี่ยมาเนาะวันจันทร์เงานะมากนะ มารอบมีบ่อไก่พิลึกก็รีนเนาะครับ่ได้จะโชว์ได้อันนี้อเอาใจไป็นเจาะน้ำจิ้มชี้ๆได้หนิอ,อันก็นเลือกเอาอยันมันเป็นถึโตัแม่มนันห้างมันลายเนาะซื้อว่าเห็นห้งางมันลายๆเลือกอเอาเนาะแต่ว่าเห็นว่าเห็นอยู่อันอนนะักระหอกเนี่ยในบทนั่นขึ้นมาในหนึ่งเ,เห็นมันอันไรอยู่ในอันไรอยู่จัก์จัลกจักจัก์อยู่ในอ แบบหอกหรืจะแกงไก่นั่งังนึงยังผักมดชมไปเอามาดูแไมดชมก็ได้ปุ้นต่อตะมดสมนั่นตะบันเลยลีชายลงจุจาลงกนดอกไปหลักลงกรมู่เลย ตัดงแแล้วมัดแล้วมครับจะ้องใหม่จะพกพอหนึ่งเจอนั่นแหละจังนี้ลงไปนอนจะทำนะบ่ดปด <c oughs> <า>มึงอยู่นะฮะนั่นแหะมาี่รังคนเลยอีตาอีตาเห็นมาม้วยเนกอ,อีตาอะไรบ้าน ใช้ลูกโดดนใช่ลูกนะมังาดไเนาะเอาลูกใหด่บได้เทุกคนเดาหูไฟมันปืนะหงูมผักมดกับลมดเนนื้อหูงคนถมดินละ เดลยอ่ถ่ายดินตะบอนะไปเบ่งขวาในดินตะบนนะแซบเ่งตามกับำดิ้งในลางแซบเลาเก่งไก่กั

เราไปก็พูดมอัดเขาแบเราขึ am, ้นมาดำหวเองเอตกดำใจหวยะเราขึ้นมาฝนมาหอดกมาให้เนี Sabbath ่ยนี่แกนด้านเด็อเชียงนกเป่า hmm. หูหูหูอ่อก็มาให้แล้วเตียงคนก็มาให้ขึ้นมาเบิ่งหโกกันแนี้ดีใจเป็นอบบ ท่านหาหลท่านเจียงนกเด้อเกี่ยวกับเจียงนกเป่าอยู่ได้1เม่นแล้วก็มาให้อยูน <c oughs> านแล้วป่ะก็ไม่ได้งำก็แบเพวอก็มาให้อยู่กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะปัน่นของกินเอาเมื่อบ้านนะแบ่งปันป่นกันเมื่อกินเด็กๆนหน่อยๆคือว่ารอบนี้บ่เสียเที่ยวไนดะ้มากันยังได้ของอยู่ของกินกันกบบ้านก็นกนโอเคนะ 10พอดีเลยคนละซอง10ตัววะอ่ะนี่ตัวบ่ตัวพิเศษเอามากตัวนี้1ตัวนี้ตัวนี่ทางทั้งกระแตพร้อมปอืรอบมันแลวทั้งต้นันพร้อมอือคือบบกไก่ปั่นบกไก่ปั่นหะ่รปั่นอะแงอได้ ปั่นแล้วเลยครับความออกอ้นบักอันนี้บ่เอาตัวเป็นนะบ่เมื่ออะไรเพื่ออันอันนี้จะได้กับเอาไปเออไปแวะเฮือนเมียน้อยอีกเด้แม่นหวะหั่นแวะนีผัดสิปั่นให้ผู้นำผดย่านผู้นั้นเสียใจมันบ่ครูไม่ใช่นะฮะคนดูปั่นแล้วปั่นเด็ดปั่นเด็ครับคนละสองแม่ติเจวะเด้คนละสองก็คอยอะไรตัวนึงนี่ tôi là mặt gà hà anh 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 đấy anh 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 đấy khỏi anh tôi anh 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 tôi anh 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 เพ่อเพื่อเมื่อเพื่อเอาไปปั้นแล้วหล้อว่แล้วเลเอาแล้วยพี่จ้าปเอากรมูบได้ปั้นได้เลยนะตัวทียิ่งมากบ่เอาเอาไมเาๆมแม่งแม่งแม่งมาไหมมาไหมไก่ปั้นแล้วเลยเอาก่อนมูได้มาไก่เลยให้เกี่ยเลือกก่อนไหมกบฮะแล้วเลปโน คือทุกคนถือว่าคงอยู่คงกินกับปั้นกันกับได้คนละชองโตกับชีได้เมื่อนวบังนี้เดินทางกลับนะ